วันนี้ไม่หัวเสียครับท่านผู้ชม แต่ว่า อันนี้อ่ะคือ เขาสั่งล้อ สั่งไว้นะวงเอาวง26ใบ6กว้าง10 12ใบกำสารแต่ว่าเขาเอาใบเต็มอ่ะท่านผู้ชม เขาจะเอาใบเต็ม เนี่ยนะแต่ว่าอันนี้คือผมเว้าไป เราสั่ง2คู่ด้วยนะ อันนี้คู่หนึ่งเราสีน้ำเงินครับสเปคเดียวกัน โอ้ไม่รู้อะ ทำผิดอะ แต่ผมโทรถามมาก่อนนะว่า ชอไก่สิงห์บุรี เมมชื่อไว้กันเนี่ย เราโทรถามมาก่อนเขาเอาเปล่านะครับ เสียงดังมากอะ รับไหมเนี่ย
รอครับ
ฮัลโหลพี่
ครับผม
พี่มาเอาล้อวันไหนอะ
พี่ ถ้าผมมาไม่ทันพี่ไปส่งได้ไหมพี่ส่งยังไงได้อะ
ส่งได้เดี๋ยวผมวิ่งมาส่งได้
เท่าไหร่อะส่ง
ส่ง1,000สองคู่
พันสองคู่1,000
ครับ
มาหาผมบ้านเลยนะ
ครับ
ผมไม่ไหวพันนึงนะผมคิดด้วยพี่
พี่มาวันไหนอะ
พี่ว่างพี่วันไหน ขอเวลาสัก2 วันนะ
ผมได้ผมมีอะไรจะบอกพี่ <laughs> พี่สั่งสเปคอะไรนะ
ผม26
วง26ใบ6
ไป6
กว้าง10
ครับ
กำสาร
ครับ
ใบเต็มใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โหเนี่ย <laughs> ผมลืมอะพี่ผมทำใบเว้าไปอะได้ไหมอะ
ก็ไม่ทันแล้วก็ต้องได้
ไม่ทันแล้วก็ต้องได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โหหล่อตายไปถ้าเกิดว่าพี่ไม่เอาผมแย่เลย
ไม่เป็นไรครับเอาก็ต้องเอาครับ
<laughs> เอาเนาะ
ครับแบบนี้มันก็เบาดีพี่เบารถดีด้วย
ครับมันก็เบารถดีครับ
แต่มานะแต่มันก็อาจจะถ้าเอาไปแข่งอาจจะสู้เขาไม่ได้แค่นั้นเองแต่เราไม่แข่งอ่ะมันก็เบาดี
ครับ อืมครับโอเคโอ้แล้วพี่มาวันไหนอะประมาณวันไหน
นี่นะ ยาวสักกี่วันนะ เรื่องอะไรนี่เนี่ยพี่
สัก3-4 วันเหรอ
มาเนี่ยครับ
ได้โอเคโอเคครับรอได้รอได้
ได้ได้ได้ครับ
โอเคโทรมาถามก่อนว่าผมทำผิดไป <laughs> อ่าโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ว่ามันน่าจะเบาด้วยเบา
ครับ
ดีหน่อย
ครับครับ
ตั้งเอ้ย กี่ไอ้นี่ตั้งเท่าไหร่พี่13ป่ะ
ตั้ง13ครับ
โอ้โหเบาใหญ่อย่างนี้แจ๋วเลยพี่โอ้
ครับแต่ 12ใบได้อยู่ครับ
ได้ ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ โอ้หลอดตาย <laughs> เกือบไปแล้วตามจริงอ่ะเขามีสิทธิ์ปฏิเสธเราได้นะว่า พี่ทำให้ผมไม่ถูกต้องตามสเปคที่ต้องการอ่ะ คือเขาปฏิเสธที่ว่าจะไม่เอาก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือดีหน่อยเจอคนที่ว่าไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่มีปัญหาแต่ตามจริงมันก็วิ่งเบาดีนะ ไอ้เนี่ยเว้าใบอ่ะ เว้าหลบน้ำนะครับ โอ้รอดตายไปเกือบไปละ
นั่นแหละนก
อันนี้ล้อพายอันนี้เขาโอนตังมาแล้ว จากหนองไผ่
มีลูกใหญ่
งานก็เยอะอยู่อันนี้
ต้องเอาสักคันนะ
ที่บางมุนนาค
เล็กเนี่ย
หล่อพาย
เดินมาแล้ว
L50 นะครับอันนี้คือแบบเก่า นะครับนะ เป็นแยกขายนะครับอยากได้ก็ขายอยู่
ขายยังไงแผ่น